สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมานานเนาะ แต่ส้มจำไม่ได้แล้วแหละว่าตัวเองเคยทำแบบวิดีโอ <laughs> beauty เอาไว้หรือเปล่า คิดว่าคงไม่เคยทำนะ คิดว่าอันนี้คงเป็นวิดีโออันแรกเพราะว่าส้มเคยทำแล้ว แต่คิดว่าคงไม่ได้เอาลงอะนะ ก็ ไม่ต้องพูดมากพร่ำพูดมาก พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันแล้วนะคะ เออเดี๋ยว ช่วงนี้แต่งลุคนี้นะคะ ไปดูกันได้เลยว่าแต่งยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกันในนั้น Primer วันนี้ใช้ hourglass ลงไปทั่วๆหน้า ที่เราใช้ตัวนี้มันมี F เอส พี เอฟ เนี่ย เพราะว่า เออเราลืมซื้อกันแดดของเราเอง เสร็จแล้วตามด้วย nars อะไรอะ All Day Luminous Weightless Foundation ออกเสียงชัดๆ ตอนนี้ทรมานปากมากเลย สี เราฟังกันนะ เขาเหย่าหรือยังเนี่ยเมื่อกี้ ยังใช่ไหม ไม่ทันแล้ว ใช้ไปเลย ดูกระจกหน่อยนะคะ ดูในกล้องเราไม่ถนัดโอ้ดีใจกล้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว จะบอกว่าที่ผ่านมาชีวิตเราค่อนข้างยุ่งเหยิงนะ ทั้งเรื่องงานเรื่องลูก เรื่อง เยอะมาก คือแบบ บอกได้เลยว่าส้มแทบจะไม่มีเวลาได้พักเลยนะ ไหนจะเตรียมตัวเนาะ ไหนจะไม่สบายใช่ไหมคะ ไม่สบายแล้วเป็นกันแบบทนทายาทเป็นกันแบบทรหดอดทนมากอะ่ะ เพราะว่าเป็นทายาทอสูรอะ่ะ เราลูกเป็น เราเป็น พ่อเป็น ไปถึงปู่ถึงย่า คือลูกเป็นคนใจดีไง แบ่งปัน มีอะไรก็แบ่งปัน แบ่งปันอยู่อย่างเงี้ย สองเดือน ไม่สบายเป็นไข้ เออเป็นหวัดกันทั้งบ้าน แล้วก็ เออไม่สบายท้องเสีย ก็ทางบ้านนะคะ ลูกดิฉันเป็นคนพี่แบ่งปัน เป็นเด็กน่ารัก ทำให้แม่หยุดงานอยู่บ้านตลอดเลย นอนพะงาบพะงาบกันทั้งตระกูลนะ <laughs> ชีวิตแบบสนุกสนานมาก ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่า เอ่อรองพื้นตัวนี้นะคะ เราซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้มาเลย จนซัมเมอร์ปีนี้เพราะว่ารอผิวเข้มอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้ก็ เออส้มไปทำ tan มาแล้ว ไปทำ tan อยู่กลางแดด ไม่ได้ไม่ได้ self tanning อะไรนะ เพราะว่าเดนมาร์ก อยู่เดนมาร์กค่ะ เป็นประเทศอดอยากแดด เพราะฉะนั้นแดดมาปุ๊บรีบวิ่งเข้าใส่ เสร็จหรือยัง เอาทำไมหน้าเป็นจุดแดงๆ ด่างๆ เสร็จแล้วตามด้วย อะไรอะ Naked Skin ใช่ไหม จำไม่ได้ใช้อย่างเดียว เขาเรียกว่า net เอ่อ Naked Skin Weightless yeah complete coverage concealer สี Mid Light Natural Natural แหละ Mid Light Neutral เออ มือใหม่ หัด หัดกูรู ค่ะ แล้วก็ ลงเลย จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าหนักอยู่แล้วอะชอบแบบ แนวธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ ชอบมาก จริงๆเราเป็นคนนิสัยเสียตรงที่ไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้านะ ปล่อยให้มันแบบ ขาดน้ำ แห้งกรัง ผิวลอก อยู่เป็นแบบ กี่ปีอะ มากกว่าห้าปีอะคิดดูดิ คือมันหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเหมาะกับหน้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ จนแบบเพิ่งมาดูแลตัวเอง แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ คิดว่าแบบ ไม่ได้สำเนียกตัวเองว่าหน้าตัวเองแย่อะคิดว่าหน้าตัวเองดี ไม่มีสิว ใครๆก็บอกว่า เฮ้ยส้มหน้าดีว่ะ แบบหน้าไม่มีสิวเลยอะแต่หารู้ไหม จริงๆ อีนี่หน้าแห้งไง ทุกวันนี้อิจฉาคนที่ มีผิวหน้ามันมาก ผิวผสมแบบไปมัน ฉันอยากได้ เพราะว่า หน้าแห้งแล้วมันก็แห้งลอกเลยนะ ตรงเนี้ยจะแห้งลอกแบบ พอ winter หน้าหนาวทีก็คือแบบหน้าพังอะ ตัว primer ตานะคะ ใช้ตัวนี้ Toofaced Insurance ตัวนี้ที่ฮอตฮิตกันตลอดเวลา Anti-Crease Eyeshadow Primer จริงๆก็อยากลองตัวอื่นด้วยนะ แต่ว่า ใช้ตัวนี้ไปก่อนเพราะมันยังเยอะมาก ซื้อตัวอื่นก็เสียดาย มันใช้ดีก็ใช้ไปก่อน เพราะเราเป็นคนหนังตามัน แล้วก็เดี๋ยวมาไปเอา palette มาแล้ว ไปเอามาแล้วนะคะ ก็เออพอดีช่วงนี้ที่เขาฮิต minimal style แบบ minimal makeup อะไรกันใช่ไหม เราก็เลยหยิบอันนี้มาใช้นะคะ นี่เห็นซองดำๆใช่ไหม มีป้ายตรงนี้เขียนว่า marcjacobs ช่วงนี้ก็เลยใช้เอ่อ Marc Jacobs เพราะว่า สีมัน สำหรับเราเราว่าสีมันแบบเบาๆ สบายๆ natural แบบ กลางๆ ไม่ได้มีไม่แน่นไม่อะไรเท่าไหร่ไง ซึ่งถ้าใช้ช่วงหน้าหนาวมันจะไม่เห็นอะไรเลย ใช้ช่วงเนี้ยคือดีมาก นี่สีเป็นอย่างนี้นะคะ ปิดไม่มิด เออเบอร์สองสองสี่นะคะ Lux Define Crease ของ zoeva ทาสี มันไม่ได้เขียนบอกไว้อะ สีแรกนะคะ อ๋อ พาเลตอันนี้ของเราคือชื่อว่า เอ่อ Marc Jacobs สองศูนย์หก The Lolita เมื่อกี้เรามามอยถึงไหนแล้วอะจำได้ปะ <laughs> จำไม่ได้แล้วลืม สมองปลาทอง ก็ เมาไปเรื่อยๆอีกเรื่องนึงแล้วก็แล้วกันเนาะ แบบว่า ช่วง ที่ผ่านมาเรายุ่งๆเนี่ย เพราะว่าเราก็เตรียมตัวไปเมืองไทย เตรียมดูโรงโรงโรงแรมดูตั๋วดู แบบสารพัดนะคะ เพราะว่ารอบนี้ตั้งใจจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวทั้งครอบครัว เอิ่ม ปีที่แล้ว เรากลับปีที่แล้วใช่ไหม เออ ปีที่แล้วเราทำไม่ได้เพราะว่า พอ ลูกติดเต้าแล้วเราก็ไม่สามารถพาลูกนั่งรถได้ไกล มันเป็นซะอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกต้องอยู่ในคาร์ซีทตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ก็ไม่สามารถพาลูก คือขับรถไปด้วยให้นมลูกไปด้วยต่อให้แม่ขับให้อย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถอุ้มลูกออกมาจากคาร์ซีทได้ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วที่กลับไทยนี่คือแบบ ไม่ได้ไปไหนเลย อะค่ะ ต่อมา อ้าว ลืมบอก สีที่สองถัดมา อันนี้นะคะ เมื่อกี้อันนี้ลงแบบ ทั้ง ทั้ง เบ้าตาไปหมดแล้วนะ <laughs> แล้วก็ลงอันนี้สีเข้มออกมาหน่อยนึง น้ำตาลแบบผิวๆเรา เป็นคัดเบ้านะคะ
อย่างที่บอกว่าเราช่วงนี้ ฮิต minimal style ก็ลงนิดๆหน่อยๆเบาๆ ให้มันเป็นแบบ เค้าโครง
จริงๆลุคนี้ก็แต่งสามารถแต่งเป็น everydaylook ได้นะ แต่ว่าเรา ไม่มีเวลาขนาดนั้น เพราะว่า everydaylook ของเราก็คือรองพื้น ลงแป้ง นวลๆของ hourglass ไปแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ ไม่ลงทุนอะไรเยอะขนาดนั้นนะ <laughs> ขี้เกียจ เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ตัวไหนอะตัวนี้ เป็นแบบทองนิดๆนะคะ ให้เหมาะกับ สไตล์บรอนซ์ อย่างเรา ช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันต้องแบบ บรอนซ์เข้าไว้โกลโกล เราลงประมาณเกือบทั่วเปลือกตานะ แต่ไม่ลงแบบข้างหลัง ลงเฉพาะข้างหน้าให้มันแบบ วิงวิงวาวๆนิดหน่อย ก็ใช้แปรง blender นะคะ blend เอานิดหน่อยค่ะ จุ่มสีแรก เพื่อที่จะให้มัน blend ให้ทั่ว ไม่เป็นขีดไม่เป็นรอยนะ แล้วก็เราจะกลับไทยช่วงสิ้นเดือน เอ่อกรกฎา เป็นช่วงแบบ แถวๆหน้าฝนพอดีนะ ก็หวังว่ามันจะไม่ร้อนมาก เพราะคราวที่แล้วเรากลับกุมภา เมืองกาญร้อนมาก ต่อไป ใช้แปรง อันนี้ zoeva Lux Smoky Shader สองสามสี่ หัวแปรงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ล้างค่ะ เพราะว่าเพิ่งล้างใช้ไป สองสาม ครั้งเองอะ ลง เกี่ยเขาเรียกว่าอะไร เป็นทำเป็นอายไลเนอร์นะ เบาๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ
อีกข้างนึง มันเล็กมากเลย ไม่ถนัดเลยแต่งหน้านอกห้องน้ำเนี่ย
คิดๆแล้วก็เย็นนี้กินอะไรดีเนี่ย ปัญหาระดับชาติเลยนะจะบอกให้ คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดีแต่ละเย็นเนี่ย เพราะว่า เราสามคนกินไม่เหมือนกัน เหนื่อยไหมล่ะ จะต้องทำกับข้าวสามอย่างเนี่ย เราก็เลยตัดปัญหาของเราไม่ต้องทำของเรากินของลูกกับของสามีได้ แต่สามีทำไมกินไข่ทอดเหมือนเราไม่ได้ นางจะต้องมีแบบว่ามีเนื้อมีสเต็กมี คือต้องมีเนื้อ ไม่งั้นไม่อิ่ม นึกออกไหม ส่วนลูกก็ต้องเป็นแบบ จืดๆ เผ็ดก็ไม่ได้ เค็มก็ไม่ดี คือ ข้อแม้แบบเยอะมากอะ เราก็เลยแบบ ได้ เราเสียสละเอง แต่ขอมีสลัดให้เราบ้างอะไรบ้าง มีผักบ้างอะไรบ้าง อยู่ไม่ได้กินแต่มันฝรั่งกับสเต็ก อยู่กันได้ยังไงอะ พี่ไม่ชินค่ะ เราคนไทยอะไรกินแต่ผักอะ แต่เห็นบวมขนาดนี้ไม่ใช่ว่ากินแต่ผักแล้วจะผอมนะคะ เพราะว่าหนักเค้ก อ้าวลืมลงข้างล่างเห็นไหม แล้วใช้สีดำ เมื่อกี้ได้บอกปะ ลืมตลอด ใช้สีดำอันนี้นะคะ ลงใต้ตาด้วย เพราะว่าของ เอ่อ อะไรอะ Marc Jacobs มันไม่ได้เป็นสีดำสนิทนะ มันเป็นดำแบบออกเทา เป็นดำออกเทาค่ะ เอาไว้ถ้าอยากดูสวอชเดี๋ยว สวอชให้ดูนะคะ เดี๋ยว อืม so เสร็จแล้วค่ะ ตามาดัดขนตากัน ใช้มาสคาร่าลูกรักค่ะ ลูกรักตลอด <laughs> ตลอดแบบว่าตั้งแต่จำความได้ก็เป็นลูกรักตลอดนะ เพราะว่าเราเคยลองใช้ของจำไม่ได้หลากหลายยี่ห้อนะ แล้วกลับมาตายรัง เมเบลีน เหมือนเดิม กลับมาตายรังจริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้เราอาจจะใช้แบบ ไม่ไม่ไม่ตรงใช้แบบไม่กันน้ำใช้แบบอะไรเงี้ยตามมันก็เลยเป็นแพนด้าใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือเราไม่ได้เป็นกูรูอย่างตอนนี้ คือตอนนั้นคือไม่รู้เรื่องเลยนะ เป็นอนุบาลอะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ชั้นประถมแล้วนะคะ รู้เรื่องบ้าง อุ้ย โต๊ะฉัน ต่อเลยค่ะ เราใช้ brush เอ่อ ปัดแก้มนะคะ จาก palette นี่ nars เป็นคอลเลกชันเมื่อ จำไม่ได้อ่ะ สองปีที่แล้วใช่ไหม สองสามปี ใช้สี เอ่อ เดี๋ยวนะ Deep Throat ค่ะ คือสีนี้ สีนี้นะ เพราะว่ามันจะมีแบบ shimmer เล็กๆ สีทองๆนะคะ ปัดเบาๆ ต่อไปก็ ทำบรอนซ์นิดหน่อย อ้าว ลืมบอก บรอนซ์ใช้ตลับเดิมนะคะ nars เอ็ม สี Laguna Bronzing Powder ค่ะ อันนี้ จริงๆตลับนี้แบบ inspire การแต่งหน้ามากเลยนะ เพราะว่า เป็นแบบ เครื่องสำอางชิ้นแรกในรอบ หลายๆปี ปรากฏว่าเมื่อสองปีที่แล้ว เออโกยาวก็ซื้อ palette ตัวเนี้ย มาให้ในเป็นของขวัญวันคริสต์มาส คราวนี้แหละ รักเลย แบบเหมือนทำให้จิตวิญญาณของเรามันกลับขึ้นมาอีกครั้ง happy เลยอ่ะ ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ตามเครื่องสำอางซื้อนู่นซื้อนี่ เพราะว่า มันก็คือเรา ผู้หญิงมันต้องแต่งบ้างอะไรบ้างอะเนาะ นิดหน่อยอะคะ แล้วก็ ทำดั้ง นิดเดียว เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แป้ง contour เพราะว่าหน้าร้อนนี้ ก็แทบจะไม่ต้อง contour สำหรับเราอะนะ ตามด้วยอันนี้เลยค่ะ hourglass เราใช้สองสีนี้ เดี๋ยวนะ สองสีนี้เลย อันนี้ สี เอ่อ Dim Light กับ Radiant Light ผสมกัน นะคะ ก็จัดเลย เพราะเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทาสองอันนี้แล้วมันนวลดีว่ะ ก็เลยเริ่มทาจากสองอันนี้ <laughs> ชอบอะ นวลเนียนมากเลย โอเค ต่อไป คิดถึงตัวนี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปไหนทำอะไรทำงาน <laughs> กลับบ้านนอนตลอด มาแล้วค่ะ Becca Shimmering Skin Perfector ใช่ไหม จำได้ นี่สี Opal จริงๆก็อยากได้สีของนี่นะ คุณแจ็คกาลีน ฮิลเนี่ย เห็น Becca ช่วงนี้ออกออกใหม่อยากได้มากเลยอ่ะ ใช้แปรง เราใช้แปรง หนึ่งศูนย์ห้า Lux Highlight จาก zoeva เยอะมากเลย หนักมือไปหน่อย ลืม <laughs> หนักมาก เดี๋ยวก่อน เกลี่ยหน่อย ไปรับลูกแล้วเดี๋ยวครูตกใจ กี่โมงละขออนุญาตดูนะคะ บ่ายสามกว่า โอเค มีเวลา ก็โอนะ ดูดิ จิ้มแบบนิดเดียวจริงๆอ่ะ นิดเดียวแบบ นิดเดียวมากๆ ดังด้วย จะหาว่าแก้มปิดดัง หืม หัวนิดหน่อย ลืมอะไรรู้ไหม ลืมปัดคิ้ว เพราะปกติคิ้วมันแบบ เราไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้วไงกับคิ้ว ขอ ปัดนิดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าแป้ง <laughs> แป้งมันไปเกาะหรืออะไรอย่างงี้ไง ใช่ไหมล่ะ ต้องปัดนิดหน่อยนะ อืม แค่นี้ละ จะเห็นได้ว่าข้างนี้มันแบบมีบางแบ่งตรงนี้หน่อยนึงนะ มันไม่ขึ้น โลนเป็นบางช่วง ต่อมาลิปนะคะ ต่อมาลิป <sighs> เป็นลิปที่ซื้อนานแล้ว แต่เก็บลืม ลืมจริงๆ ไม่ได้หยิบมาใช้เลย เก็บลืมเลยอ่ะ นี่ลิปยี่ห้ออะไร tomford โอ้ย สีแบบถูกใจมาก นี่จะเป็นครั้งแรกในการใช้ เห็นไหม สีคาซาบลังกานะคะ ช่วงนี้เราเลิกใช้ลิปไปเพราะว่าเราใส่ไอตัวเทรใช่ไหม แล้วมันทำให้ เวลาลิปมันยังไม่แห้งอ่ะ ยิ้มหรือพูดหรืออะไรเงี้ย กลายเป็นว่าลิปมันไปติดกับเทร แล้วมันบางทีมันเข้าไปข้างในอยู่ข้างในอ่ะ เอาไม่ออก ก็เลยแบบ ขี้เกียจทา เลิกทาไปเลยอ่ะ ช่วงหนึ่ง เอาแล้วนะ อืม สีสวยมาก ถูกใจ ขอเกลี่ยหน่อยนะ อืม ถูกใจมาก อืม นั่นไง เดินละ ทางนี้ก่อน ปากจะได้แห้งๆ สุดท้ายท้ายสุด ฉีดนี่เลยค่ะ Max อะไรอะ Max Fix Max Fix Plus ไม่ชัดนะ ขอโทษ ฉีดไปให้ทั่วหน้าเลย โอ้ยเขย่าทำไม ไม่ใช่อันนู้น อืม อืม เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเป่าผมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาผมยังไม่แห้งเลย ต้องทำอย่างกันด้วยใช่ไหม Beauty Guru เนี่ย จบแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะแบบว่าเพลิดเพลินกับวิดีโอที่ส้มทำให้ <laughs> ลากันไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ